ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมทางช่องนนทิยานะคะก็มีนนทิยาหาเก้านนทิยาพารวยนะคะก็มีทั้งพระทั้งโยมนะคะที่ให้การติดตามอยู่นะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะเป็นวันประกาศผลสลากออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะผลปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งออก สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์นะคะเลขท้ายสองตัวล่างออกหกศูนย์นะคะก็ขอยินดีด้วยกับ เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ยังบ้านที่โชคดีนะคะก็สู้ๆกันต่อไปนะคะหัวอกเดียวกันเด้อค่ะนนทิยาก็ได้ตั้งแต่ค่าน้ำมันนะคะ เอ่อ สำหรับผู้ใดอยากทำบุญนะคะทางช่องเฮานี่ก็เข้าไปทั้งหมดทั้งมวลประมาณสิบห้า สิบห้าคลิปนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดวัดใด อาจารย์ใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะตอนนี้ก็มีหลายท่านหลายคนที่โอนมาทำบุญกับพอสายกับ เฮียโกนะคะกระจายเย็นๆนะคะประมาณ สองสามมื้อแล้วนนทิยาไปมอบให้แล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปให้เห็นน้ำกันนะคะ หรือว่าอยากทำบุญกับอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ได้ทุกอาจารย์นะคะก็จะมาว่าว่าเขาชิปใดแน่อาจารย์ใดแน่เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากจะจดไว้จะได้ตามได้นะคะบางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นทุกคลิปนะคะบางคลิปจะอยู่ช่องนนทิยาหาเก้านะคะบางคลิปจะอยู่ช่องนนทิยาพารวยนะคะคลิปที่หนึ่งนี่เป็นคุณตาลมนะคะคุณตาลมนี่เป็น แนวทางของช่องลุงเฮงนะคะตั้งแต่เลขออกใหม่ๆเพิ่นส่งมาให้นนทิยา เป็นสะพานบุญให้คุณตาล่มเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณตาล่มให้ศูนย์เก้าศูนย์ แล้วให้เก้าศูนย์กับหกศูนย์ผลปรากฏว่าออกตรงๆนะคะเข้าบนเข้าล่างสุดยอดมากนะคะคุณตาลมนะคะสามารถย้อนหลังเบื้องได้นะคะคลิปนี้อยู่ช่องนนทิยาพารวยนะคะ คุณตาลมนะคะเข้าบนเข้าล่างนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นแม่สดนะคะแม่สดนี่ก็ ตั้งแต่นนทิยาไปตามนี่เข่าสองงวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข่าเจ็ดหนึ่งงวดนี้เข่าหกศูนย์ตรงๆนะคะเพิ่นฝันมาเพิ่นได้ไปนอนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์นะคะ สำหรับแม่สดนะคะเข่าตรงๆผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่สดค่ะโทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อสายนะคะพ่อสายคนขายปลาซิวนะคะคลิปแรกนี่เพิ่นก็ให้ศูนย์เก้านะคะนนทิยาก็เขียนกลับให้เก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์ ตรงๆนะคะ คุณพ่อสายนะคะ พ่อสายนะคะ คลิปแรกของเพิ่นนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็ให้ศูนย์เก้าแล้วก็ให้เลขกันมาสองเกตนะคะก็เข้าเก้าศูนย์นะคะ พ่อสายนะคะ นะคะ เข้าสองคลิปเลยนะคะ ของพ่อสายนะคะ เพิ่นกับบ่ได้ถูกนะคะ เพิ่นซื้อถ้าศูนย์เก้าบ่ได้กลับมือว่านี่ขาอ่อนนะคะผู้ใดอยากซอยคากับเขาวค่าน้ำพาไฟพ่อสายก็โทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเฮียโกนะคะเฮียโกนี่เลขมีที่มาไม่เข้านะคะ เขาคลิปนี้เลขพระกับเลขผีเนี่ยนะคะ เขาเลขพระนะคะ พระให้ห้าหกศูนย์นะคะ เลขออกหกศูนย์ ล่างตรงๆนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับเฮียโกก็โทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแนวทางของพี่เจนะคะ แนวทางของพี่เจ เพิ่นให้วิ่งศูนย์บนวิ่งเจ็ดล่างนะคะหนึ่งในนั้นเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใดอยากทำบุญกับพี่เจก็ ขอเชิญนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นหน้าประดับสีหน้าประดับสีนนทิยาเอามาลงสองงวดซ้อนนะคะ เข่าสองงวดซ้อนเพิ่นให้ เก้าสามศูนย์เพิ่นให้ตัดอยู่ในหันนะคะ ก็มีหนึ่งในนั้นเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ หน้าประดับสีนะคะ นะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับหน้าก็ได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ จะเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่ปูนะคะ แม่ปูนี่ก็ฝันว่าได้เก็บไข่เป็ดนะคะเพิ่นตีศูนย์แปดศูนย์เก้ากับเข่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่นะคะ แม่ปูนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนทุกอาจารย์อยากทำบุญกับแม่ปูนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อ ปูเสือสายเขมรนะคะ ปูเสือสายเขมร วิ่งเก้าลูดเก้าบนนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีเก้าศูนย์นะคะ เลขสามตัวให้หาเก้าศูนย์เลขออกหกเก้าศูนย์เกือบแตกสามตัวนะคะ พ่อปูเสือสายเขมรนะคะ นะคะผู้ใดอยากทำบุญกับปูค่ะ ติดต่อนนทิยาเด้อค่ะนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น เอฟ ซี หนองคายเลขปูคู่บานะคะ เพิ่นให้เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เพิ่นก็ให้ตัดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้านะคะ เลขออกเก้าศูนย์นะคะ นะคะ อยากทำบุญกับโทรมาคอมเมนต์มานะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นคุณตาพงเลขมีที่มาถ้าไม่เข้างวดนี้เลิกให้นะคะ เข้าเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ ให้บนแยกบนแยกล่างนะคะ นะคะ บนสองคู่ล่างสองคู่นะคะ เออล่างล่างเออล่างสามคู่นะคะนะคุณตาพงนะคะ เข้าเก้าศูนย์ตรงๆบนนะคะ เลขมีที่มาผู้ใดอยากทำบุญกับตาพงก็โทรมาได้นะคะคอมเมนต์มานะคะ พ่อสารคามนี่ก็เป็นเลขสูตรของเพิ่น บ่เข่านะคะ เข่าเลขลับนะคะ เลขลับให้ศูนย์เก้าหนึ่งเลขออกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ ตัดข้างหน้านี่เข่านะคะ เลขลับของพ่อสารคามนะคะ นะ ปูขาวนะคะ ปูขาวนี่เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ผู้ใดสามารถเบิ่งคลิปนี้นี่จะรู้นะคะนนทิยา เอ่อจับปิงปองนี่บ่เขานะคะคลิปแรกคลิปที่สองคลิปโค้งสุดท้ายนี่ นนทิยาซูมอยู่หัวเข่าปูนะคะนนทิยาเห็นเลข สามหกศูนย์นะคะสามหกศูนย์นนทิยาก็ขึ้นหน้าจอให้แล้วก็วงกลมสีแดงให้นะคะสามารถย้อนหลังเบื้องได้นะคะปูขาวสามหกศูนย์อยู่หัวเข่าปูนะคะข้างขวานะคะ นะคะเข้าหกศูนย์ตรงๆนะคะนนทิยากับ ได้นิดหน่อยนะคะนะคะ ปูขาวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่สายแม่สายนี่สามงวดแล้วเขาโตกลับทั้งเมืดนะคะเขาศูนย์หกนะคะเลขออกหกศูนย์นะคะ นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อยอดว่อนนะคะพ่อยอดว่อนนี่ คลิปแรกของเพิ่นที่ไปงานขาวดำนะคะ นะคะที่เพิ่นเห็นเลขยูดูกยุกกระดูกเนี่ยนะคะ เป็นศูนย์หกเจ็ดนะคะเลขออกหกศูนย์นะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เขาไปประมาณสิบห้าคลิปนะคะก็จะมาว่าว่าเขา คลิปใดที่ใกล้เคียงคลิปใดที่เขาเลขวิ่งคือนี่นะคะอาจารย์เซียนบ้านผือดับยูอีกแล้วนะคะสิบงวดซ้อนนะคะ ดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนหนึ่งในนั้นไม่มีหกศูนย์นะคะ นะคะ หกศูนย์บ่มีเด้อค่ะดับยูอีกแล้วสิบงวดซ้อนนะคะอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะสำหรับเลขจับ เอ่อจับคู่บ่เข่านะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อหนองบัวลำพูพ่อหนองบัวลำพูงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันว่า รถเครื่องหลุดนะคะเลขเครื่องหกเก้าศูนย์ตรงๆงวดนี้เพิ่นฝันว่ารถหายนะคะเลขเครื่องรถบ่ได้เอาลงรถหายทะเบียนเก้าสี่เก้าหนึ่งนะคะเลขออกเก้าศูนย์น่าเสียดายนะคะพ่อหนองบัวลำพูนะคะ ใกล้เคียงนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นแม่เพิ่นแม่เพิ่นหายศูนย์แปดเลขออกเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ใกล้เคียงนะคะอาจารย์ธนัทแปดแปดเพิ่นหายบนอย่างเดียวนะคะหายบนหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะเลขออกหกศูนย์ล่างนะคะให้บนออกล่างนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่โคราชไม่ออกนามนะคะ แม่โคราชไม่ออกนามให้วิ่งศูนย์บน ข้างข้างล่างก็ให้ศูนย์เก้านะคะเลขออกเก้าศูนย์บนนะคะ นะแม่โคราชไม่ออกนามนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น เอฟ ซี คนเลยให้วิ่ง สี่วิ่งหนึ่งวิ่งเก้าเน้นที่เลขเก้าเลขออกเก้าศูนย์บนนะคะ เอฟ ซี คนเลยนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่น้องนัดดา <coughs> ให้เกตศูนย์ออกหกศูนย์นะคะ น่าที่เสียดายแม่น้องนัดดาแต้มหนึ่งนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น อาจินอาจินก็ให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเลขออกหกศูนย์นะคะ นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นหน้าจอยหน้าจอยน้องแท่นคลิปแรกให้ศูนย์เจ็ดนะคะเลขออก เลขออกหกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยนะคะเสียดายน้องแท่นงวดที่ผ่านมานี่บอกเก้าศูนย์นะคะนนทิยาซื้อหลายนะคะมาออกงวดนี้นะคะบ่ได้ตามนะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้วิ่งเก้าบนนะวิ่งเก้าบนเก้า ศูนย์มาจริงๆนะคะเก้าบนอาจารย์ฉุยให้วิ่งห้าวิ่งเก้าบนนะคะออกออกเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์บนนะคะ เขาเรียกวิ่งนะคะอาจารย์ฉุยนะคะจะไปไหว้จังน้อยนะคะ ปู่แก้วนะคะปู่แก้วอุบล ให้หกเก้าเจ็ดนะคะ ให้หกเก้าเจ็ด เลขออกหกเก้าศูนย์นะคะพิษตัวหนึ่งนะคะปู่แก้วอุบลนะคะ แล้วก็ ต่อมานี่ก็จะเป็น แม่ชลบุรีนะคะแม่ชลบุรีให้วิ่ง วิ่งบนเก้า มีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่ง ออกเก้าศูนย์นะคะแม่ชลบุรีนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นี่ ก็ให้วิ่งศูนย์ วิ่งหาบนล่างนะคะเลขก็มาเก้าศูนย์นะคะ ต่อมานี่ก็เป็นอาจารย์ปริศนานะคะพระอาจารย์ปริศนาให้หกหนึ่งหกหนึ่งล่างนะคะ ออกหกศูนย์ล่างนะคะแต้มเดียวนะคะพระอาจารย์ปริศนาหกหนึ่งล่างออกหกศูนย์ล่างนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์คนโคราชนะคะอาจารย์คนโคราชนี่ เลขบนเพิ่นให้เด่นมีเก้ามีหกนะคะมาทั้งสองโตมาสอง มีเก้ามีหกมาทั้งสองโตนะคะ สำหรับหลักร้อยกับมานะคะอาจารย์คนโคราช นะคะ เลขเด่นมาทั้งเก้ามาทั้งหกเลขหลักร้อยก็มีหกนะคะ อาจารย์คนโคราชนะคะแต่ว่าจับคู่ว่าถือนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์คนชัยภูมินะคะ หลักร้อยมาแล้วเด้อค่ะ หลักร้อยกับเขานะคะเลขติดบนล่างมีหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้ามาทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็เลขหลักร้อยกับมาหกนะคะบงกลมหกกับมาหกหลักร้อยนะคะเลขออกหกเก้าศูนย์นะคะ สำหรับ ป้าเวิร์นนะคะป้าเวิร์นหายศูนย์แปดเลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์คนล่าฝันอาจารย์คนล่าฝันนี่ให้วิ่งเก้าวิ่งแปดบนล่างเลขออกเก้าศูนย์นะคะ อาจารย์คนล่าฝัน ปู ปูตาไฟสอนิคมนี่นะคะ เพิ่นให้เก้าศูนย์ล่างนะคะเก้าศูนย์ล่างเลขออกเก้าศูนย์บนนะคะเป็นหน้าที่เสียดายนะคะ อาจารย์สอนิคมปูตาไฟนะคะ อ่าน้องต้นนะคะน้องต้นให้หาศูนย์นะคะเลขออกหกศูนย์นะคะ พ่อดาวพ่อดาวให้วิ่งเจ็ดวิ่งเก้านะคะ เลขออกเก้าศูนย์นะคะเขาเลขวิ่งอีกแล้วนะคะพ่อดาวนะคะ สำหรับพ่อโจ้พ่อโจ้ให้แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะเลขออกเก้าศูนย์ให้เก้าหกสามเลขออกหกเก้าศูนย์นะคะสามตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ นะคะเลขสองตัวกับ แต้มหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ ลายอาจารย์นะคะ ที่ใกล้เคียงหรือเขาเลขวิ่งนะคะสำหรับเลข W อาจารย์เซียนบ้านผือดับตรงๆข้างล่างกับ W อีกแล้วสิบงวดซ้อนนะคะ นนทิยากับปาสายมาสมมาภาควรนะคะก็ย้ำอีกครั้งนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ แอดไลน์ตามเบอร์นะคะนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ